โอเค มาอ่าสวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับผมก็ เดี๋ยววันนี้นะครับ พบกันอีกแล้วเนาะ ไลฟ์สดเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็หน้าที่ผมวันนี้ก็อยู่ในที่ไลฟ์สดใน Facebook นะครับเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดในผ่าน TikTok ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีอ่า อ่า
เตอร์ขึ้นไปซื้อพระ
สักครู่นะครับ ครับโอเคอ่ะขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ติด ลูกค้านิดนึงนะครับผมอ๋อสวัสดี อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมาอ่ะแชร์มุมมองแล้วกันแล้วก็จุดเข้าตัวไหนที่น่าสนใจเราลองพิจารณากันดูนะครับผมก็เมื่อเช้านี้นะครับอาจารย์นาคีก็มีการ ไลฟ์สดผ่าน TikTok นะครับผมว่าใครสนใจก็เข้าไปดูใน Momentum Trade ในช่อง TikTok ได้นะครับผมก็จะมีพวกข้อคิดแนวคิดต่างๆเนาะแล้วก็บอกอ่า อ่าเกี่ยวกับการเทรดเนาะ นะครับมีแบบไหนบ้างก็เดี๋ยวติดตามกันดูนะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูจากทองคำกันก่อนเลยเนาะทองคำครับก็ยังเป็น uptrend อยู่นะครับ ก็เมื่อเช้าทองคำราคาทองคำไทยก็ยัง ขึ้นมาประมาณเก้าร้อยเลยนะครับผมก็ถือว่าโอ้เอาเรื่องเลยนะครับผมก็ทองคำเนี่ยก็ยังยังยังเป็น major major high เนาะเอ้ย major uptrend อยู่นะครับก็ มองแล้วนะครับ buy ได้เปรียบกว่านะครับผมก็อาจจะต้องรอเขาย่อมานิดนึงเนาะ หรือหาจังหวะในการเข้า buy ก็ได้นะครับผม จริงๆแล้วเนี่ย จุดที่น่าพิจารณานะครับ ทองคำเนี่ย สิบห้านาทีเนี่ย มีโอกาสลงมารับถึงชุดนี้ได้อยู่นะ อ่า ลองดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ออก ตรงนี้น่าสนใจ หรือไม่ก็ อาจจะรอให้เขาลงมาประมาณพอๆกันประมาณนี้นะประมาณนี้อ่า เนี่ยมีโอกาสไหมลองพิจารณาดูนะครับที่ราคาที่สามสี่หนึ่งห้านะครับ อืมชุดนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่า คงไม่ลงหนักไปกว่านี้แล้วเนาะอืมเพราะขึ้นมาก็ ยังขึ้นต่อได้อะดูทรงแล้วเนี่ยอืม มีโอกาสขึ้นต่อได้อยู่นะครับทองคำนะ ลองลองลองหาจุดเข้าออเดอร์กันดูนะครับ มุมมองส่วนตัวผมยัง มอง buy อยู่นะครับ น้ำมันเป็นไงบ้าง คู่น้ำมันนะครับ มีการทุบกลับตัวลงมาหน่อยเนาะ อ่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยมอง sell ได้เหมือนกันนะน้ำมัน มอง sell ได้เหมือนกันนะครับ อย่าอาจจะรอเขาขึ้นมารับโซนประมาณนี้ก็ได้ เกือบๆประมาณนี้ครับ เอฟ วี จี สิบห้านาทีนี่ก็ได้นะ น่าสนเหมือนกันนะครับชุดนี้ เนาะ น้ำมันเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยครับประมาณนี้ครับ ลองดู มีโอกาสกลับตัวลงมาหน่อยนะน้ำมันนะ เพราะเกิดแท่งแดง สามสี่ แท่งแล้วนะชุดนี้ ฝั่งเซลล์น่าจะเริ่มเริ่มเล่นกันละอืม คู่ไหนอีกล่ะ จี เจ อ่ะดู จี เจ หน่อย อ่ะ จี เจ อยาก sell เหมือนกันนะจริงๆแล้ว จี เจ น่า sell มากเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยอืม จี เจ น่าสนใจมากจริงๆแล้วเนี่ย จี เจ น่า sell ลองพิจารณาดูนะ จี เจ อาจจะรอให้เขามาเคลียร์ชุดนี้ก่อน เคลียร์ชุดนี้ทั้งเคลียร์ชุดนี้ก่อนเขาอาจจะล่อล่อล่อซื้อก่อนอืม นี่นะตามมุมมองของผมนะครับ เขาอาจจะมาล่อตอนเนี้ย ล่อแล้วให้คน sell แล้วขึ้นมานิดนึงแล้วก็บุ้มอ่า ลองลองระมัดระวังกันดูนะครับวันศุกร์ด้วยเนาะมีข่าวยังไงบ้างวันนี้ อ่ากล่องแดงนะ นะครับกล่องแดงนะครับผม ก็ระมัดระวังกันด้วยนะ อ่า กล่องแดงเนาะ อย่างนี้ดีกว่าอ่าโอเคเนี่ยครับ เนี่ย ช่วงสามทุ่มเลยนะครับผม อ่า ทองคำเนาะจะดีดหรือจะทุบก็มาลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าใคร แบบกังวลหรือว่าเทรดมากำไรพอสมควรแล้วก็วันนี้ก็ไม่ต้องเทรดก็ได้ครับ วันศุกร์เนี่ยเป็นช่วงช่วงวันที่ปราบเซียนนะวันศุกร์นะจริงๆแล้ว อืม ใครได้กำไรมาเยอะๆแล้วมามาตายวันนี้มีโอกาสเหมือนกันต้องต้องต้องระวังเหมือนกันนะครับ กลัวแบบเจ้าจะมาเอาคืนอย่างเงี้ยครับ อาจจะล่อเราก่อนแล้วก็ มาเอาเช็คบิลทีเดียววันศุกร์เลยอย่างเงี้ย ระมัดระวังกันด้วยเนาะ อี แคท น่าสนใจเหมือนกันนะ อี แคท ก็น่า sell นะครับ อืม ลองหาจังหวะเข้า sell ดูได้นะครับ อี แคท เนี่ย จริงๆผมรอให้เขามากินทั้งชุดนี้ก่อน พิจารณาดูนะ คิดเหมือนกันหรือเปล่าอืม เนี่ยรอให้เขามากินชุดนี้ เนี่ยประมาณนี้ อืม ให้เขากินชุดนี้ก่อนดีกว่า เพื่อความมั่นใจ นะครับเพราะว่าดูแล้วเขาอาจจะล่อเราชุดนี้ ขึ้นอ่ะขึ้นแน่ครับ แต่ขึ้นอาจจะลงลงก็ลงมาแค่นิดนึงแล้วก็ไปต่อแล้วก็มาเก็บมารอ ดักข้างบนเนี่ยก็เซลต่อได้ครับ มีความน่าจะเป็นไปได้ นะครับ บี ที ซี ล่ะ ต้องรอข่าวออกอย่างเดียวเลย อืม แต่ก็เซลยังได้เปรียบนะครับ บี ที ซี อืม รอ retest ขึ้นมานิดนึงก็ sell ต่อได้นะครับ บี ที ซี อืม จริงๆ Cat Shape น่าสนใจนะจริงๆแล้ว Cat Shape ยังน่า sell นะจริงๆแล้วน่าสนใจเหมือนกันนะครับลองพิจารณาดูนะ Cat Shape น่า sell มากชุดนี้ อืม ไม่ได้บอกเป็นสัญญาณนะครับก็ ดูแลโซนมันน่าสนใจอ่ะอืมผมก็เลยแบบอืม อยากลองดูนะครับผม ชอบก็จัดขัดก็สวนนะครับพูดอย่างนี้ดีกว่าอืมพิจารณาเป็นการศึกษานะครับ ตรงนี้เราจะไม่ให้เป็นสัญญาณอะไรทั้งสิ้นนะจะเป็นบอกเป็นแนวทาง โซนไว้นะครับเนี่ยช่วงนี้ก็เนี่ยครับ น่าสนใจเหมือนกันนะ เนี่ยครับ เพื่อนเขาก็ยัง sell เทลงมาก็มอง sell ก็ได้เปรียบกว่าเนาะ Cat Shape นะครับ อืม อาจจะ retest มารับของก็ sell ต่อได้เนี่ยลองดูนะ อืม แคทเจ อี ยู ก็รอแล้วกันนะครับ อี ยู หน้าหน้าบายเหมือนกัน รอบายได้นะครับ อี ยู โซนชุดนี้นะครับ อาจจะให้เขาย่อมาโซนประมาณชุดนี้ นี่เลยนะ ประมาณนี้นะครับ ลองลองพิจารณาดูนะครับ อี ยู มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆมองคู่ไหนกันบ้าง พิมพ์ในห้องแชทได้เลยนะนะครับ บอกกันได้นะครับผม แชร์มุมมองกันได้นะครับ อืมอืม อี เจ ก็ไปแล้วเนี่ย สวยมากเลยชุดนี้ จริงๆ ถ้าวันนี้ก็เพื่อนๆไม่ซีเรียสก็พักก็ได้นะครับผม ดูดูเป็นวางแผนมันอาทิตย์หน้าก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยทองคำเนี่ยผมดูประมาณนี้แหละ อาจจะรอลุ้นช่วงสามทุ่มครับ จะมีการทุบและดีดลงไปขึ้นมาหรือเปล่ายังไงนะ ควบคุมความเสี่ยงกันด้วยนะเพื่อนๆนะครับ ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อนะครับวันนี้ก็สบายๆกันไปนะครับ ผมไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายเนาะครับ พักได้ก็พักนะครับวันศุกร์เนาะก็อาจจะแชร์มาประมาณนี้แหละครับ เพราะว่าอีกทีก็สามทุ่มเลยข่าวเนาะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีก็อาทิตย์หน้านะครับ เป็นใน TikTok ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันด้วยนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาดูในไลฟ์ TikTok ได้นะครับ ผมก็จะมีอาจารย์อาคิและผมด้วยนะครับ ผมก็สลับผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับผมอย่างนี้วันไหนก็เอ่อยังไงวันนี้ก็สบายๆนะครับ พักผ่อนเนาะก็เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ